ถุงเงิน หาอะไร หาอะไรลูก หนูหาอะไรคะ ฮะ ง่วงนอนเลยนี่พี่น้องง่วง นั่งสับประงก นั่งสับประงกอยู่คนเดียว อ่ะเกาๆละ ไหนมาดูมาดูคันอะไรมาดูก่อน เร็ว พัดลมเข้ามาในกล่องมาพี่น้อง มามาหาแม่มา อันนี้ ทำไมนั่งสับประงกง่วงนอน ง่วงนอนก็ไปนอนจิจ้าคนสวย สวยหน้าลำลำนี่นะ อืมจีอ่อนที่หนึ่งแล้วจะมือเน็กแล้ว <laughs> ไปง่วงก็นอน อะ ง่วงก็นอนให้นอนนอนนอนซะ อากอบนางนอนอากอบนางนอนมาต้องกลมยากกันรับ นอนเลยนอนโอ้ <laughs> ว่างก็นอนเลย นี่นี่นี่จมูกบีบจมูกบีบีเนี่ย ว่างก็นอนนอนซะ นอนเด้อเด้อ ว่างก็นอนซะเด้อ เออนอนเอา ฮะฮันนา ว่างก็นอนสิ นี่นี่นี่โอ้ยจมูกเย็นใจจอยอยู่ ไม่ค่อยหนาวเด้อพี่น้องวันนี้ร้อนเริ่มร้อนละ เห็นเขาเจ้าบอกว่ามันสิหนาวฮอดเดือนกลางเดือนกุมภาพันธ์มื้อนี้เราก็วันที่หนึ่ง เริ่มร้อนละ มื้อเช้าออกไปข้างนอกโอ้โหร้อนมากบ่แม่น โอ้โหเสียงแฮง ตื่นแล้วเหรอแฮง ตื่นขึ้นมาก็ฮ้องโอยก่อนเลย ฮะนอนตินอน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 แฮงตื่นละถุงเงินก็ง่วง คู่ปรับตื่นเหมือนนั่งก็ง่วงเลย <laughs> โอ้ยคันเขียวนอนซะนอนนอน นอนเถอะเด้อหุ่นนอนพุง พุงเห็ดอึ้งลึงอยู่ อะ มานอนจีนอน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  ง่วงก็นอนนะ หลับซะ ตาปิบปิบ นอนท้องไข่ ง่วงก็นอน เสียงเสียงแลมโบกินข้าว <laughs> กินข้าวยำกลมๆเสียงยังดัง เอาก็นอนติล่ะนอนติล่ะ นอนนอนนอนง่วงก็นอนง่วงก็นอนง่วงก็นอนนี่ ไม่แกล้งละไม่แกล้ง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 ละ ง่วงก็นอนง่วงก็นอน <laughs> บ่มีเวียแกล้งลูกพี่น้องง่วงก็นอนง่วงก็นอน หลับละนั่งพี่น้องต้องใส่ง่วงอีหลี ไปละจ้าคลิปนี้ก็สิไว้แค่นี้ก่อนนะจ้าขอบคุณที่เข้ามารับชมน้องๆนะจ้า